5 บวก 2เท่ากับ เอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก5 5แล้ว6 7
อืม
7ไว้เลข7ไม้เท้า
ตรงว่างๆค่ะเขียนที่ว่างเออ เออ เออ ต่อไป
6 บวก 6 บวก 3เท่ากับ เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว 2
หกแล้วเจ็ด
6แล้ว7 8 9เลข9หางลง
อ่ะไป
7 บวก 1เท่ากับ เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้ว นับต่อจาก7 7แล้ว8 8เส้นตา4 บวก 3เท่ากับ เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว นับต่อจาก4 4แล้ว5 6 7 7 7ไม้เท้า เอา5ไว้ ไปฉี่กัน1 บวก 1เท่ากับเอา1ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก1 1แล้ว2
เลขสองแล้วคะเนี่ย
ค่ะ อันเนี้ย1 1 2 2 3 3 4 4 5 5
อืม
2 2 บวก 2เท่ากับ เอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก2 2แล้ว3 4เลข4จับกัน3 บวก 3เท่ากับ เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก3 3แล้ว2
สามแล้วอะไร
4 5 6เลข6หางขึ้น
3บวก3เป็น6
4บวก 4บวก4เท่ากับ เอา4ไว้ในใจ สูงขึ้นมา4นิ้ว ตั้งแต่จาก4 4แล้ว 5 6 7 8 เลข8แว่นตา5บวก5เท่ากับเอา5ไว้ในใจชุบขึ้นมา5นิ้วนับต่อจาก5 5แล้ว6 7 8 9 10เลข10มี1กับ0